Black Edition แต่งสาย clean ครับผม แต่งมาเยอะแล้วฝากระโปรงดำหลังคาดำคันนี้ขออนุญาตลอกฝากระโปรงออกครับผมคันนี้เป็นสีขาวแต่ยังคงสติกเกอร์ของ Black Edition อยู่เหมือนเดิม รถคันนี้รถสีขาวลงเล่มสีขาวดำถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ แล้วคันนี้ขายถูกมาก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถสีขาวครับ เกรดรุ่นย่อย Black Edition Caliber ยกสูงนะ ยางใหม่สี่เส้น ล้อแม็ก สิบแปด นะ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ดูสติกเกอร์ Black Edition อยู่ครบนะ มาดูภายในจ้ะพี่เบาะหลังครับผมเป็นเบาะหนัง สีดำตัดสีส้มพวงมาลัย power cruise control เกียร์ธรรมดาตัวนี้ push start กุญแจ keyless แอร์ปรับได้สี่ speed ครับตัวนี้ เป็นไง ภายในเลี่ยมมากกระจกปรับไฟฟ้า ออปชั่นครบเลย และจัดไฟแนนซ์ส่งอยู่ หกพัน กว่าบาท ขับ Black Edition กระบะแบรนด์รอง แต่ออปชั่นมาครบชุดโป่งล้อ ที่วางแก้วน้ำกล้องถอยหลัง โลโก้นาวาร่ารถสีขาวสวยๆเลยพี่มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วน สองพันห้าร้อย ซีซีนะ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับประจำอยู่ในของ NISSAN อยู่แล้ว อึดถึกทนและประหยัดต้องยกให้เขาจริงๆครับ ดูห้องเครื่องแห้งๆ เดิมๆน็อตฝาครับผมสวยแก้มเดิมคันหน้าเดิมครับพี่คันนี้นะ นี่เห็นไหมน้ำยากระปุกมะนงมะน้ำเดิมทั้งหมดเบรก เอ บี เอส เดิมทั้งหมดนะพี่นะคันนี้นะ NISSAN NAVARA เอ็น พี สามร้อย Black Edition หรืออยากได้ให้ปุ้ยทำฝากระโปรงสีดำติดสติ๊กเกอร์ให้ปุ้ยสามารถเบิกของได้นะไม่ต้องห่วงนะแต่คันนี้แต่งสาย clean ให้ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนกว่า ใครสนใจคันนี้ราคาถูก สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท โทรหาปุ้ยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก หก ครับ